เรามาแนมเบิ่งการเฮ็ดผักบุ้งไฟเกือบแดงนะคะ ขั้นตอนแรกเราทำความสะอาดผักบุ้งก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดหลายๆ น้ำนะคะ แล้วก็เอาผักบุ้งมาหั่น แล้วก็บุบกระเทียม ใครชอบเผ็ดจักหน่อยปะแล่มปะแล่มก็หั่นพริกใส่นำนะคะ ขั้นตอนต่อมามาตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป นำกระเทียมที่เราบุบใส่ลงไป พอกระเทียมหอมจักหน่อย ก็ใส่ผักบุ้งพร้อมกับพริกที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไป ต่อมาเรามาปรุงรสด้วยซอสหอย แล้วก็ผงปรุงรส น้ำตาลจักหน่อย ซอสฝาเขียว ไฟที่เราใช้ผัด เราต้องใช้ไฟแรงจักหน่อย แต่ไม่ต้องแรงมากนะ เดี๋ยวไฟมันจะไหม้ครัวเอา จากนั้นเราก็มาคุเลคุเลจักหน่อย ถ้ามันแห้งไปเราก็เติมน้ำเปล่าจักหน่อย แต่ถ้าใครชอบแบบแห้งๆ ก็ไม่ต้องใส่น้ำเปล่าก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบกลิ่นหอมของน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาลงไปอีกจักหน่อยก็ได้นะคะ หรือลองชิมดู ถ้ารสชาติถูกใจแล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม ผัดต่ออีกจักหน่อย ก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ มาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยจ้า ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่คะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ